ช่องนิทานปกแดง Red Book Story เขานำเสนอการ์ตูน animation เรื่องใหม่ชุด ตะลุยแดนไดโนเสาร์ เรื่อง สองพี่น้อง T-Rex ไมโลกับไบอัน ตอนที่หนึ่ง กำเนิดสองพี่น้อง T-Rex ในยุคครีเทเชียส ยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลก อาหารอุดมสมบูรณ์ สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยป่า เขา ภูเขาไฟที่ปะทุอยู่ตลอดเวลา กลิ่นกำมะถันลอยคละคลุ้งเป็นระยะระยะ ท่ามกลางไดโนเสาร์น้อยใหญ่หลากหลายพัน ยังมีซอกเล็กๆซอกหนึ่งของโขดหินแห่งหนึ่ง กับมีไข่ใบน้อยของแม่ T-Rex ตัวน้อย ที่คอยเฝ้าทนุถนอม รอเจอหน้าเบบี T-Rex ตัวน้อย
ออกกันมาหรือยังลูกแม่ แม่ลุ้นอยู่นะรู้ไหม เอ๊ะ มีไข่กี่ใบกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย ฝ่อไปสี่นะ เหลือแค่สองเท่านั้นเอง รอลุ้นรอลุ้นจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย ตัวแรกจะให้ชื่อว่าอะไรดีนะ ขอไปคิดก่อน
แลนซี่ แม่ T-Rex มือใหม่กำลังลุ้นสุดใจว่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย แม่ T-Rex มือใหม่ มันไม่ยอมไปไหน มันคอยเฝ้าไข่ของมันอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ และในวันหนึ่งที่ท้องฟ้าสดใส ไข่ใบแรกก็ฟักตัวออกมา
เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นไข่ใบแรกกำลังฟักตัวแล้วอ่ะ ดีใจจัง
โอ้ย กว่าจะออกมาได้เคาะอยู่ตั้งนาน เปลือกไข่หนาจังเลย ไปหาแม่ก่อนดีกว่าแม่อยู่ที่ไหน แม่หาแม่หาแม่อยู่ที่ไหน
ตัวแรกเป็นลูกชายนี่นา ตัวสีส้มน่ารักเชียว ทางนี้ลูก แม่อยู่ทางนี้ แม่คอยเฝ้าลูกไม่ห่างเลยนะ กลัวใครจะมาเอาไข่แม่ไป แม่ตั้งชื่อไว้ให้แล้วนะลูก หนูชื่อไมโล ชอบไหม
ชอบหาแม่
ไมโลเป็น T-Rex พี่ใหญ่ ตัวสีส้มหน้าตาน่ารัก และในไม่นานนะ ไข่ใบที่สองก็ฟักออกมาเป็นตัว
แม่หาแม่หา สงสัยน้องชายกำลังออกมาแล้วขอไปดูน้องก่อนนะ
ได้ยินไมโลพี่ชายของเราเคาะไข่อยู่ตั้งนาน เราก็เคาะอยู่ตั้งนานเหมือนกันกว่าจะออกมาได้เนี่ย เปลือกไข่แข็งสุดๆไปเลย
แม่คะ รู้สึกว่าจะได้น้องชายนะ ตัวสีเขียวซะด้วยสิแม่
ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจจัง แม่ได้ลูกชาย T-Rex น้อยสองหน่วยเลยเหรอ เขาชื่อไบรอัน ไบรอันออกมาหาแม่หน่อยสิ
ไบอันรายงานตัว ออกมาก็วิ่งได้เลย โตในไข่นะ
โอ้โห ลูกชายคนเล็กของแม่ ตัวสีเขียว น่ารักเชียวนะ พี่ชายไมโล ตัวสีส้มเหมือนพ่อ น้องชายไบรอัน ตัวสีเขียวเหมือนแม่ สองพี่น้องต้องดูแลกันและกันนะลูก
นับตั้งแต่นั้นมาเลนซี่แม่ T-Rex น้อย ก็คอยเฝ้าฟูมฟัก ลูกชายทั้งสองอย่างทนุถนอมอยู่กันอย่างเป็นเพื่อนกันอย่างสนุกสนานคอยเป็นเพื่อนเล่นให้กับลูกๆและปกป้องลูกทุกสถานการณ์ท่ามกลางกลิ่นกำมะถันที่ช่วยอ่อนๆมาเป็นระยะระยะเสียงภูเขาไฟปะทุดังแว่วๆมาเรื่อยๆ อีกทั้งเสียงคำรามของทั้งไดโนเสาร์และสัตว์อื่นๆน้อยใหญ่ หลากหลายเผ่าพันธุ์บางครั้งพื้นดินก็เกิดการสะเทือนเลื่อนลั่นเพราะแรงเดินของสัตว์ตัวใหญ่ที่ค่อยๆเดินผ่านไป ทุกสถานการณ์อยู่ในการเฝ้าระวังและดูแลของเลนซี่ไม่ห่างด้วยความรักลูกทั้งสองทั้งๆที่เลนซี่เองทั้งห่วงทั้งกังวลสลับกับเสียงหัวเราะของลูกชายทั้งสอง ไมโลกับไบอันที่เล่นกันอย่างไร้กังวล เพราะอยู่ในสายตาของแม่แลนซี่ แต่ก็ต้องมีบางครั้งที่เด็กทั้งสองต้องยืนนิ่งอึ้งตะลึงด้วยความตกใจตัวสั่นที่ได้ยินเสียงคำรามดังสนั่นอยู่ใกล้ๆ แต่ก็มีแม่แลนซี่คอยต้อนเข้าไปหลบข้างหลังโขดหินอยู่ตลอดเวลา
ไมโล ไบอัน รีบหลบเข้าหลังก้อนหินเลย เร็วๆเข้า เจ้าอยู่ท่ามันมาแล้ว เร็วมันคำรามอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวมันจับกิน หลบเร็วลูก
แม่ฮะไบอันขาตายเดินไม่ไหวแม่ ผมกลัว ไบอันน้องไม่ต้องกลัว พี่มาช่วยน้องแล้ว จับมือพี่แล้ววิ่งตามมา
ท่ามกลางความอลหม่าน แลนซี่แม่ของเจ้า T-Rex น้อยกระโจนเข้าหาลูกแล้วดันลูกหลบหลังโขดหินทันเวลาก่อนที่เจ้ายูท่ามันจะปรีใส่เพื่อจะจับมาเป็นอาหาร
ปลอดภัยแล้วลูกไม่ต้องกลัว
บอกไว้ก่อนโอ้
เวลาค่อยๆเดินผ่านไปอย่างช้าๆท่ามกลางความสุขและความอันตราย ตามสภาพแวดล้อมในสมัยนั้น
แม่ฮะ ช่วยหาไบอันหน่อยสิ เล่นซ่อนแอบแล้วหาไม่เจอน่ะ
ฮ่าฮ่านั่นแน่ไมโลเอาอีกแล้ว เล่นซ่อนแอบกันและหาน้องไม่เจอทุกทีเลย
น่านะแม่ ช่วยหาหน่อย ช่วยหาไบอันให้หน่อย
ไมโลเนี่ยตลอดเลยหาเราไม่ค่อยจะเจอนะ ต้องให้แม่ช่วยหาให้ตลอดเลย ไมโลฉันอยู่นี่หาไม่ค่อยจะเจอทุกที่เลยนะต้องให้แม่ช่วยตลอดเลยไมโลเธอนี่นะ
ทันใดก็มีเสียงหวีดร้องอยู่บนท้องฟ้าเป็นเสียงที่เล็กแหลมและน่ากลัวมาก
อย่านะอย่ามาจับลูกฉันปล่อยปล่อยไปไปไปตรงนี้ไปให้หมดไปให้ไกลๆ
ไมโลวิ่งเร็ววิ่ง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 มาทางนี้เร็วหยุดหลังก้อนหินนี่อยู่กับฉันนี่เร็วเร็ว
อ้ายมันเกือบจะจับฉันได้แล้ว
ไม่ต้องกลัวลูกแม่มาแล้วหลบหลังก้อนหินเร็ว ใครอย่ามาทำร้ายลูกฉัน
ความอลหม่านเกิดขึ้นอย่างฉับพลันไม่นานทุกอย่างก็สงบลงในขณะที่เจ้าเทโลซอร์ที่บินมาแต่ไกลมันเป็นไดโนเสาร์บินได้ มันตั้งใจมาจับไมโลกับไบรอันไปเป็นอาหารให้ลูกของมัน ซึ่งก็อีกแค่เพียงนิดเดียวมันก็จะจับไมโลได้แล้วแลนซี่ก็วิ่งออกมาปกป้องลูกของเธอไม่ให้มันจับไปได้เธอคำรามเสียงดังสนั่นจนเทโลซอร์ต้องชะงักและบินโฉบหนีไปในที่สุด
ลูกรักปลอดภัยแล้วลูก
แม่ฮะแล้วแม่เป็นอะไรไปหรือเปล่า
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูกแต่หลังจากนี้ลูกทั้งสองต้องช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็อย่าเล่นกันเพลินนะลูกนะ
และสองพี่น้องก็รับคำแม่ว่าจะดูแลกันและกันตลอดไป เรื่องราวอกสั่นขวัญแขวนยังไม่ทันหาย เรื่องใหม่ก็มาอีกแล้วเสียงคำรามดังแว่วค่อยๆดังมาแต่ไกล
ไมโลไบอันรีบหลบหลังก้อนหินเร็วเข้าลูกนั่นมันเสียงเจ้าไทก้าน้องของเจ้ายูท่าเร็วเข้าหลบเร็ว
อ้ายมันมาอีกแล้วเหรออะไรเนี่ยเดี๋ยวโทโลซอเดี๋ยวเจ้าไทก้า
ไบอันอย่าโวยวายแล้วรีบมาหลบก่อนเร็ว
เร็วเข้าไบอันไมโลหลบเร็วเจ้าไทก้าจะถึงตัวแล้ว
แลนซี่เพื่อนฉันพาลูกหลบไปไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยเธอแล้ว
ไอ้เธอรอดมันเดเองขอบใจนะเพื่อนแล้วเข้าไมโลกับไบอันหลบแล้ว
ไบอันฉันหัวใจจะวายเหนื่อยเหลือเกิน
ไมโลฉันพูดไม่ออก
โชคยังดีที่คุณนายเทอล่าเพื่อนเพียงคนเดียวของแลนซี่ที่เป็นเทโลซอร์ได้บินมาช่วยโดยที่เธอบินโฉบเบี่ยงเบนความสนใจของไอ้เจ้าไทก้าให้วิ่งเข้าไปในกลางป่า และมันก็สำเร็จ
แลนซี่ เธอดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันไปก่อน
และคุณนายเทล่า เธอก็บินกลับหลังไป ปล่อยให้ไอ้เจ้าไทก้ายืนงงกลางป่า
เกือบจะได้กินแล้วเชียว ฝากไว้ก่อน
แล้ววันนั้นสามคนแม่ลูก แลนซี่ ไมโลกับไบอัน ก็รอดพ้นผ่านไปอีกวัน
ดึกแล้วนะลูก หลับซะ ไม่ต้องห่วง แม่อยู่ตรงนี้แม่คอยดูอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ปลอดภัยลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปจับปลา แม่จะสอนวิธีจับปลาให้ลูกนะ ลูกจะได้เรียนรู้วิธีหาอาหารกิน แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยไงล่ะลูก
ฮะแม่
ครับผม
และช่วงเวลาระทึกสั้นๆ ช่วงเวลานั้นก็ค่อยๆผ่านไป ติดตามรับชมความสนุกในตอนต่อไปนะคะ